ตเมื่อครั้งที่พระพุทธองค์เสด็จดับขันธปรินิพพาน พวกเราก็ยังอุ่นใจยังมีหวังว่าจะมีพระพุทธศาสนา และมีพระบรมสารีริกธาตุ ให้ได้กราบไหว้แทนพระองค์จริง แต่บัดนี้ทั้งสองสิ่งกำลังจะอันตรธานไปพร้อมกันแล้ว จากนั้นเหล่าทวยเทพในหมื่นโลกธาตุ ก็ได้กระทำประทักษิณรอบสถานที่ที่ซึ่งเกิดเหตุการณ์นั้น ก่อนจะกลับสู่ทิพยวิมานของตน เหตุการณ์ที่พระบรมสารีริกธาตุแสดงปาฏิหาริย์และ เข้าสู่นิพพานนี้ ได้รับการขนานนามว่าพระธาตุนิพพาน ก็คือนับเป็นสัญญาณของการเข้าสู่ยุคแห่งการอันตรธานของพระพุทธศาสนา ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงวางรากฐานไว้ เมื่อพระบรมสารีริกธาตุอันตรธานไปแล้ว มนุษย์ในยุค